สวัสดีครับ พบกับ สมิงไพร ชาแนลนะครับเนาะ ช่องทางการ แนะนำและก็ถ่ายทอดองค์ความรู้ ในรูปแบบของการทำการเกษตรแบบอินทรีย์เมื่อนี้พบกับผมนะครับเนาะ เกษตรกรต้นแบบเนาะประคองผิวเงิน เกษตรกรต้นแบบในด้านการผลิตพืชผักอินทรีย์นะครับเนาะมื้อนี้จะมาพาพี่น้อง มาพอกับวิธีการปลูกผัก ปลูกผักยังไงไม่ง้อหรือว่าไม่ต้องถอนหญ้านะครับเนาะปล่อยให้หญ้ามันขึ้น ให้หญ้ามันขึ้นพร้อมกันกับผักโดยวิธีการไม่ต้องถอนนะมาเบิ่งวิธีการว่า เขาทำยังไงเนาะมื้อนี้ก็มาที่แปลงอุวิทัศน์อีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะเป็นแปลงของประธานเนาะ ที่นี่จะเป็นศูนย์การวิจัยเนาะทุกคนในกลุ่มผักอินทรีย์อำเภอบุณฑริก จะ มีความคิดแล้วก็ลองเฮ็ดเนาะครับเนาะ ลองเฮ็ดแล้วก็วิจัยเบิ่งว่าการ ปลูกผักแบบนี้มันจะได้แบบนี้ การปลูกแบบนี้มันจะดีแบบนี้ รวมถึงการปลูกผักแบบไม่ต้องถอนหญ้ามันดีแบบใด เพราะฉะนั้นมื้อนี้ก็อยากจะแนะนำให้กับทุกท่านได้เห็น ว่าการปลูกผักแบบไม่ต้องถอนหญ้ามันจะดียังไงเนาะครับเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยนะครับเนาะนี่แปลงข้างๆผมแล้วนะครับเนาะฮอดแล้ว แผนให้ดูนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแปลงคะน้านะครับเนาะเป็นแปลงคะน้าสังเกตบ่ครับ มีทั้ง ผักคะน้ามีทั้งหญ้านะครับเนาะขึ้นมาพร้อมกันหญ้าขึ้นสูงเท่าไหร่คะน้าก็สูงเท่านั้นนะครับเนาะเห็นบ่ครับ นี่ขออนุญาตลักเพิ่น <laughs> ถอนขึ้นมาเบิ่งเลย เห็นบ่นี่คือต้นคะน้านะครับเนาะอวบๆกรอบๆด้วยครับนี่ขนาดเวลาเที่ยงแล้วนะครับเนาะกรอบๆเลย แล้วก็เป็นตัวที่เคยถอน ไปก่อนหน้านี้ก็จะถ่ายให้ดูว่านี่คือหญ้าที่มันขึ้นเนาะ หญ้าที่มันขึ้นมาในแปลงพร้อมกันกับผัก คะน้านะครับเนาะสังเกตว่ามันจะยาวซ้ำกันเลยนะครับเนาะนี่คือวิธีการว่า ถ้าเราขี้เกียจถอนหญ้าเราก็ปล่อยให้มันขึ้นเลยแบบนี้แต่ว่าต้องมาเรียนรู้วิธีการกับเพิ่นว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งได้แบบนี้นะครับเนาะเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นแบบนี้ได้ แสดงว่าในดินคุณจะต้องมีธาตุอาหารที่เยอะมากพอสมควรที่จะสามารถเลี้ยงทั้งต้นผัก เลี้ยงทั้งต้นหญ้าได้ด้วยนะครับเนาะฝากไว้สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะเป็นคลิปสั้นๆอธิบายส่วนวิธีการแล้วค่อยมาปรึกษาหารือกันนะครับเนาะโทรมาปรึกษาหรือว่าติดตามช่องสมิงไพร ชาแนลพอจะถ่ายคลิปวิธีการทำแปลงแบบนี้ให้ดูในโอกาสหน้านะครับเนาะว่าเฮ็ดจั่งใดให้มีทั้งพืชด้วยมีทั้งหญ้าด้วยโดยที่เราไม่ต้องไปลำบากในการเก็บ หญ้าออกจากแปลงนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะผมเองนะครับเนาะนายประคองผิวเงินนะครับเนาะเกษตรกรต้นแบบด้านการปลูกผักอินทรีย์นะครับเนาะเห็นบ่ครับใน ผักคะน้างามๆเลยนะครับ ให้เทียบกับใบหน้าของ พิธีกรเลยนะครับเนาะนี่เห็นบ่ครับ นี่ก็ฝากไว้นะครับเนาะส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวถ้ามีคลิปดีๆนะครับเนาะก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ให้กดติดตาม เป็นกำลังใจนะครับเนาะให้ครับน้องใหม่กำลังอยากจะนำเสนอในส่วนของการปลูกผักแบบอินทรีย์ให้กับพี่น้องที่สนใจอยากจะหันกลับมาทำการเกษตรแบบอินทรีย์ให้เขามีการปลูกได้มีการขายเป็นแล้วก็นำไปสู่ช่องทางการสร้างอาชีพให้กับตัวเองด้วยนะครับเนาะฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อสวัสดีครับ